สตีเวน เจอร์ราร์ด เปิดเผยถึงความสนใจจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ต้องการตัวเขาไปร่วมทีมในสมัยที่เขายังเด็ก ไม่มีข้อสงสัยเลยว่าพวกเขาลิเวอร์พูลคือสโมสรที่เหมาะสมสำหรับผม และโดยส่วนตัวแล้ว เรารู้กันเสมอว่าเราจะเซ็นสัญญาไม่ว่าพวกเขาจะเสนอสัญญาอะไรให้เราก็ตาม แต่มันก็มีความไม่แน่นอนบางอย่างเกี่ยวกับอนาคตของผมในช่วงเวลานั้น และตอนนั้นสโมสรอย่างเอเวอร์ตันและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการตัวผมไปร่วมทีมด้วย ส่วนในช่วงเวลาเดียวกันนั้น ผมไปอยู่กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดประมาณ 5 หรือ 6 วันนี้แหละ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำผลงานได้ดีในช่วงเวลานั้น พวกเขาเป็นทีมที่น่าทึ่งมาก และมีนักเตะที่ยอดเยี่ยมมากมายในทีมของพวกเขา แต่ท้ายที่สุดแล้ว ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม เมื่อสโมสรลิเวอร์พูลมาเคาะประตูหน้าบ้านของคุณ พวกเขาก็จะเป็นฝ่ายชนะใจได้เสมอ ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไร ไม่ว่าช่วงเวลานั้นทีมจะมีผลงานแบบไหน และนั่นก็เป็นหนึ่งในวันที่ดีที่สุด เท่าที่ผมเคยมีมาเลยจริง ๆ ครับ